อ่ะนะครับก็โอเคนะสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตติดหวยนะครับมาเจอกันกับผมเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับก็จะอยู่กันในตามชื่อคลิปเลยนะครับจะเป็นแนวทางหวยฮานอยนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานะครับก็วันสุดท้ายของปีนี้นะครับ ไม่ใช่ปีนะครับเดือนนะครับก็วันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับ สำหรับวันที่สามสิบเอ็ดมีนานะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันนะครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับเต็มๆก็ฝาก ผู้ชมทุกท่านนะพี่ๆทุกท่านนะครับกด ติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์นะครับให้ถึงยี่สิบไลค์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ขอยี่สิบไลค์นะครับก็ช่วยกันไลค์เข้ามาหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องชีวิตติดหวยนะครับ โอเคนะครับมาดูกันมาดูย้อนหลังกันนะครับว่าเมื่อวานเราได้ตัวไหนนะครับ ก็เมื่อวานเมื่อวานนะครับที่วันที่สามวันที่ยี่สิบเก้าหลุดไปแล้วก็เมื่อวานมาลงให้นะครับวันที่สามสิบ นะครับสามสิบนะครับ เราได้เด่นหนึ่งและเด่นสองนะผลเมื่อวานออก เก้าหนึ่งสี่นะครับแล้วก็ เก้าแปดข้างล่างนะครับก็จะเข้าไปที่เลขหนึ่งข้างบนนะครับก็ เข้าไปนะครับเมื่อวานก็เข้าเลขหนึ่งนะครับก็ยินดีกับ คนที่ได้ด้วยนะครับหรือใครยังไม่ได้ตามนะครับก็ลองดูลองกลับไปย้อนดูหรือ ลองดูผมลงให้เรื่อยๆก่อนก็ได้นะค่อยเล่นนะเลขมันมีเข้ามีหลุดนะบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่า มันมีเข้ามีหลุดอยู่แล้วแหละนะครับไม่ต้องห่วงนะว่ามันจะหลุดแต่มันก็ขึ้นอยู่ว่ามันจะหลุดวันไหนแค่นั้นเองนะครับ มานะครับมาดูกันนะครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะครับวันสุดท้ายของเดือนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมาสรุปกันนะครับว่า เรา จะทำเข้าไปทั้งหมดกี่วันนะครับหลุดไปทั้งหมดกี่วันนะครับทั้งลาว ทั้งไอฮานอยเลยนะครับทั้งสองหวยเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้หวยไทยนะครับหวยไทยออกนะฝากไปติดตามด้วยนะครับ พรุ่งนี้หวยไทยออกนะครับก็ ไปไปดูนะไปดูคลิปหวยไทยด้วยนะเพราะว่าลงไว้ให้แล้วนะครับ ก็ฮานอยนะครับฮานอยนี่ ก็จะปรับ ไอตัววินมาให้เรื่อยๆนะครับตัววินนี่ก็จะปรับมาแล้วนะครับก็จะได้นะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเดี๋ยวจะเอาไปจับคู่นะครับกับตัว เด่นของเรานะครับตัวเด่นของเราในวันนี้นะครับตัวเด่นของเราในนะครับได้เด่น เด่นศูนย์นะครับแล้วก็เด่นหนึ่งนะครับ เด่นศูนย์และเด่นหนึ่งนะสำหรับวันนี้นะครับเด่นศูนย์และเด่นหนึ่งนะครับ ก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะครับ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับแล้วก็ ศูนย์เจ็ดนะจริงๆวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูว่าเยอะนะครับ ศูนย์เอแล้วก็หนึ่งสามหนึ่งสี่ หนึ่งห้าครับหนึ่งหกแล้วก็ หนึ่งเจ็ดนะครับ ก็มันจะได้เลขประมาณนี้นะครับใครชอบตัวไหนนะครับก็สามารถเลือกเล่นกันเอาได้เลยนะครับก็เลือกเล่นกันนะครับ ก็เลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับหรือใครมีเทคนิคการจับคู่นะครับก็ไปจับคู่ได้นะครับ ก็วิธีเล่นนะครับ ตอนนี้ไอ้จริงๆมันเป็นฮานอยปกตินะครับแต่สามารถนำไปเล่นดัดแปลงเป็น เฉพาะกิจก็ได้พิเศษก็ได้นะครับ แล้วก็ฮานอยปกตินะครับก็เข้าดีนะครับเมื่อวานก็แบบที่บอกให้เล่นนะครับก็เล่นเฉพาะกิจก่อนถ้าเฉพาะกิจหลุดก็ทบพิเศษนะไม่เกินสองตัวนี้นะครับ น้อยวันมากนะครับที่ ทั้งเฉพาะกิจและพิเศษจะหลุดนะครับเมื่อวานก็เข้าไปที่เฉพาะกิจนะครับก็เลขหนึ่งมานะครับเมื่อวานเราได้เด่นหนึ่งและเด่นสองนะครับ ก็วันนี้ก็ลองเอาไปเสี่ยงนะครับเอาไปเล่นเอาไปลองดูกันก่อนก็ได้นะครับยังไม่ต้องเล่นนะครับก็จะได้ศูนย์และหนึ่งนะครับเด่นศูนย์และเด่นหนึ่งนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันเย็นนี้นะครับก็เฮงๆนะครับก็ฝากรับชมคลิปหวยไทยนะครับก็เข้ามาแล้วสามงวดติดนะครับก็อยากให้ได้เงินกันนะครับก็ฝากไปดูด้วยนะครับเพราะว่าเอามาแบ่งปันนะครับเต็มที่นะครับมีเทคนิคอะไรก็มาบอกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันไปก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะครับขอยี่สิบไลค์นะครับคลิปนี้แล้วก็ ขอให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ คลิปมันจะได้เด้งใหม่ๆทุกวันนะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ